Blessing ที่สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blessing ที่คือพลัง มุ่งมั่นจนใจเราเป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจับมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำรวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blessing Team จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมๆและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blessing Team เปล่งเสียงร้องข้างนอกกลมฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blessing Team
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค 3 ตอนที่ 7
เจ้าบ้าแจ็คกี้นึกว่าเจ๋งนักเหรอ ถึงไม่เข้าทีมเบลซิ่งฉันก็เล่นโยโย่ได้ แต่จะให้เข้าทีมนายน่ะไม่เห็นจะอยากเลย แย่แล้วสิ บ้าที่สุดเลย ลอบกัดตอนฉันกำลังด่าคนอื่นงั้นเหรอคอยดูเถอะนะ
ฉันช่วยเอง อืม
เจส ตามแผนเดิมนะ ฉันลุยส่วนนายคุ้มกัน ลุยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
เย้ ยังเก๋าเหมือนเดิมเลยนะ
นายก็ด้วย
ไม่ได้สนุกแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
นั่นดิ
ฝีมือนายไม่ตกเลยสักนิดนึงนะยอดเลย
หลังจากย้ายโรงเรียนฉันก็เลิกเล่นไปนาน ไม่นึกว่าพวกเรายังเล่นเข้าขากันได้เหมือนเดิม
เฮ้ยจริงดิปู่กับย่าของนายสบายดีมากแล้วย่ายังห้ามปู่กินลูกอมอีกก็เปล่าวะ ฉันจำได้นะเพื่อจะซื้อลูกอมแล้วปู่ของนายชอบออกไปเล่นกับเราบ่อยๆเลย <laughs>
ย่าฉันเสียแล้วอ่ะ
ฮะตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
หลังจากฉันย้ายโรงเรียนไปได้ไม่นาน
แล้วปู่นายเป็นไงอะ
ปู่ฉันก็ยังเหมือนเดิมโอ้จริงสิตอนนี้นายเรียนที่ไหนอ่ะ
มัธยม CM แล้วนายอะ
ฉันอยู่มัธยม YW อ่ะ
เฮ้ยถ้าเรียนที่เดียวกันก็ดีสิเนาะ
เขาว่าทีม Blazing ของ CM เนี่ยเก่งมากเลยนี่
ทีม Blazing เนี่ยกระจอกจะตายชักไปฉันจะเข้าได้เลยอีกอย่างนะทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดของเรียนนายก็เก่งกว่าด้วย
นายเข้าทีม Blazing เหรอ
ใช่แต่นายก็ชอบเล่นโยโย่นี่แถมยังเก่งกว่าฉันอีกด้วยอ่ะก่อนจะทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดได้แน่นอน
ก็นะ
น่าเสียดายที่ฉันลาออกแล้วไม่งั้นเราอาจจะได้เจอกันในสนามแข่งก็ได้
อ๋อลาออกนายทำผิดกฎของทีมเลยถูกไล่ออกเหรอ
ฉันลาออกเองอ่ะไม่เห็นจะอยากเป็นสมาชิกทีมเลยต้องฝึกซ้อมทุกวันทั้งเหนื่อยทั้งลำบาก
เฮ้ยไม่เปลี่ยนเลยนะนายเนี่ยนี่รู้มะมีคนตั้งเท่าไหร่ที่อยากจะเข้าทีม Blazing แต่เข้าไม่ได้แต่นายกลับทิ้งโอกาสอ่ะ
เฮ้ยเลิกพูดเถอะนานๆเจอกันทีฉันจะพานายไปกินต้มยำราเมงเจ้าอร่อยขึ้นชื่อของที่นี่เลยมา ได้เนื้อ2 เท่าด้วยนะ
เอาสิแต่ขอโทรไปที่บ้านก่อนนะแม่ครับเย็นเนี้ยผมไม่กินข้าวที่บ้านนะอะไรนะครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย วิลเลียมที่บ้านฉันมีเรื่องผมไปไม่ได้แล้วล่ะไว้คราวหน้าค่อยไปกินด้วยกันนะ
เอองั้นก็ได้
นี่ถ้าเป็นไปได้นายรีบกลับเข้าทีมเถอะ
กลับเข้าทีมเหรอพูดเป็นเล่นนะฉันอยู่บ้านเล่นเกมดีกว่าอีก
เดี๋ยวก่อน
ฮะ เออนั่นมันอะไรอะพ่อ
นี่คืออาวุธใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกวางขายจากเกม The Brave 8 Holy Auto Sword ถ้ามีมันแกจะได้สนุกกับการเล่นเกมตามจินตนาการอย่างเต็มที่ มา ถึงเวลาพิสูจน์ความเป็นความตายแล้ว คราวนี้เพิ่มเดิมพันด้วยเนื้อในชามราเมง2 ปีแกจะว่ายังไง
น่าเบื่อ
อุ้ยเจ้าขี้ขลาดออกมานะเรามาดวลกัน
หนีซ้อมเพราะกลัวเหนื่อยเห็นโยโย่เป็นแค่ของเล่นนายไม่คู่ควรที่จะใส่ชุดของทีม Blazing
เฮ้ย เฮ้ย มุงอะไรกันน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขอดูหน่อยเฮ้ย นี่หน่อยแน่บ้าที่สุดคอยดูนะไม่ให้ดูเหรอเอ๊บชึบชึบหน่อยลบเฮ้ยยะโอ้ย
สมน้ำหน้า
ไม่ได้ให้หลบจริงๆสักหน่อยทำแบบนี้ฆ่ากันชัดๆอ่ะ
Blazing Yo-Yo Green Hand Contest
ฮะการแข่งสำหรับมือใหม่เหรอ
อยากลงแข่งใช่ไหมล่ะ
เชอะไม่เห็นจะอยากลงแข่งสักหน่อยนึงอ่ะ
ถึงอยากลงก็ลงไม่ได้ เพราะต้องเป็นสมาชิกของทีมเท่านั้นถึงมีสิทธิ์จะลง
ก็ดี เพราะฉันไม่ได้สนใจเลยอ่ะ
ฉันรู้ว่านายไม่ได้ตั้งใจจะทำโยโย่ลูกนั้นพัง แต่แค่ไปขอโทษกัปตันก็กลับมาเป็นสมาชิกทีม Blazing ไปลงแข่ง Blazing Yo-Yo Green Hand Contest ได้แล้วอะนะ
นี่เธอจะมากล่อมให้ฉันกลับเข้าทีมงั้นเหรอ ฉันไม่หลงกลเธอหรอกนะ และให้ฉันไปขอโทษเจ้าบ้านั่นอีกก็ฝันไปเหอะไม่มีทาง
เรียบร้อยสักที ซ่อมเสร็จแล้วล่ะ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นฉันอะ
ก็เธอห่วงโยโย่ลูกนี้ที่สุดนี่นา
สมเป็นแซนดี้เลย ซ่อมจนเหมือนของใหม่เลยเนี่ย
ความจริงโลกเนี้ยไม่มีของที่ซ่อมไม่ได้หรอก เวลาของเสียหายก็ไม่จำเป็นต้องตกใจหรือว่าโกรธจนมากมายหรอกนะ จะบอกให้
อยากให้ฉันอภัยให้วิลเลียมเหรอ
ความจริงระยะเนี้ยนิสัยเขาก็เปลี่ยนไปมาก อย่างน้อยเขาก็ฝึกเต็มที่เพื่อการแข่งคัดตัวเข้าทีมสำหรับเขาถือว่าพัฒนาขึ้นมากเลยล่ะ
เธอจำได้ไหมเจ้าของไฟเบิร์ดกับซิลเวอร์วูฟเขาฝึกฝนยังไงอะ
แน่นอน พวกเขาชอบโยโย่ยิ่งกว่าใคร ดังนั้นจึงฝึกอย่างจริงจังมาก
นั่นเป็นเพราะพวกเขารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์ ทุกอย่างต้องพยายามถึงจะได้มา พวกเขาถึงได้เก่ง แต่ว่าคนที่มีพรสวรรค์แต่ไม่ตั้งใจย่อมไม่มีทางเก่งได้เลย
แต่ว่าถ้าวิลเลียมเขาเปลี่ยนใจจะกลับมาล่ะ
เขาเป็นคนทิ้งไปเอง ถึงต่อให้เปลี่ยนใจ ฉันก็ไม่รับเขากลับเข้าทีมเราหรอก เธอรู้ไหม ฉันเคยฝึกเล่นโยโย่ท่าหนึ่งแล้วเลิกกลางคัน ต่อมาฉันก็เปลี่ยนใจกลับไปฝึกใหม่ ถึงรู้ว่าต้องพยายามกว่าเดิม100 เท่า
ดูเธอผิดหวังในตัววิลเลียม จนกลายเป็นความโกรธแล้วล่ะนะ
เออโอ๊ย
เอา
นายอีกแล้วเหรอ
ฮะพวกขี้แพ้
หน่อยชิ
ว่าไงคุณแฟนคลับทีมเรซซิ่ง ได้ยินว่าทีมนั่นคัดตัวเสร็จแล้ว
อืม
แต่ว่าดูจากนิสัยนาย ทีมนั้นคงไม่อยากได้ตัวนายหรอก
เชอะไม่ใช่เขาไม่เอาฉัน ฉันลาออกเองต่างหากแล้ว รู้เปล่า
พูดไม่อายปากว่าลาออกเอง ตลกเป็นบ้าเลย
ฉันขี้เกียจเสียเวลามาพูดกับนายแล้ว
เจ้าขี้แพ้ ถ้านายกล้าพอก็แข่งกับฉันอีกรอบหนึ่งสิ
อุ้ยขี้นก
ขี้นก ฮะ ขี้นกอยู่ไหนอะ
แค่ขี้นกก็ตกใจขนาดนี้ยังจะมาท้าฉันแข่งอีกเหรอ
นี่แก
เห็นแก่นายที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกับเจสเพื่อนรักของฉันนะ
เจสเหรอ
ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้
นายพูดถึงใครอะ
สมาชิกใหม่ทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดปีนี้ก็เหมือนนายไงเล่า
อย่าเพ้อเจ้อนะทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดไม่มีสมาชิกชื่อเจสนะ
ฮะ
น้องคะ ไม่ทราบว่าอยู่ทีมไหนจ๊ะ
ผมอยู่ทีมซูเปอร์ทอร์นาโดครับ
เจสเหรอ รายชื่อสมาชิกของทีมซูเปอร์ทอร์นาโด ไม่มีชื่อเธอเลยนะ
ขอโทษครับ ผมเขียนชื่อผิดนะผมชื่อชาลส์
นายเปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่อะเจส
อ๋อวิลเลียม
ที่แท้เพื่อนรักที่นายบอกคือหมอนี่งั้นเหรอ ฉันรู้จักนะเขาไปแข่งคัดตัวเข้าทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดแต่ว่าตกรอบอ่ะอะ
ทำไมต้องหลอกว่าอยู่ทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดด้วยอะ
ทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดเป็นแชมป์เนชั่นคัพปีก่อนใครๆก็อยากเป็นสมาชิกของทีมเราทั้งนั้นแหละนะแต่นึกไม่ถึงว่าจะมีคนหน้าไม่อายคัดตัวไม่ผ่านยังแอบอ้างเป็นสมาชิกทีมมาสมัครแข่ง Green Hand Contest ได้อะนะแย่เป็นบ้าเลย
พอทีนะทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดน่ะจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวถ้าแน่จริงก็มาแข่งกับฉันสักรอบหนึ่งสิ
แข่งก็แข่งดิกลัวที่ไหนเล่า
ฮะ วิลเลียมอย่าไปแข่งเลยนะ
นายไม่ต้องมายุ่งฉันก็อยากจะรู้ว่าคนในทีมที่นายอยากเข้านักเข้าหนาจะมีฝีมือสักแค่ไหนกันเชียวมาเลยมาสู้กัน
ฉันจะสงเคราะห์นายเองวันนี้ไปเล่นท่าอะตอมสปริงดูว่าใน1 นาทีใครสปริงได้มากกว่ากันว่าไง
ได้อยู่แล้ว
นายนี่ไม่มีความรู้อะไรเลย เซนทรัสของฉันเป็นโยโย่แบบ butterfly ไม่เพียงแต่มีร่องกว้างทำให้เล่นท่าสปริงได้อย่างแม่นยำตัวลูกยังทำจากวัสดุพิเศษช่วยลดแรงสปริงส่วนเกิน ที่จะใช้โยโย่กระจอกของนายชนะฉัน รอชาติหน้าเหอะ
เลิกพลาดได้แล้วย่า
เฮ้ย ย่า
ไม่ได้เจอวิลเลียมมานานฝีมือดีขึ้นมากเลย ดูจากท่าทางแล้วเขาไม่ด้อยกว่าชาลเลยอ่ะ
นึกไม่ถึงเลยว่าไปเจอเจ้าบ้านนี้แค่ไม่กี่วันจะเก่งขึ้นขนาดนี้แต่ว่าฉันมีเซนทอรัสนายไม่มีทางชนะได้แน่เฮ้ย
นายคิดว่าเร่ง speed เป็นคนเดียวเหรอ ลุยเลยทันเดอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิลเลียมใช้โยโย่แบบ drum ยังสามารถเล่นท่าอะตอมสปริงได้ perfect แถมเล่นได้เร็วขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
บ้าจริงขืนปล่อยไว้แบบนี้อย่างมากก็แค่เสมอกัน ไม่ได้ฉันจะแพ้ไม่ได้ ฮะโอ้
นายแพ้แล้ว ต่อไปห้ามนายมาโม้เรื่องทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดต่อหน้าฉันอีกนะ
ไม่นึกเลยว่าจะเก่งขนาดเนี้ยนายสุดยอดเลย
นายน่ะเงียบไปเลย ทำไมนายต้องโกหกว่าเข้าทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดได้ล่ะฮะ โยโย่น่ะแค่เล่นแล้วสนุกก็พอ ทำไมต้องเข้าทีมบ้าบออะไรพวกนั้นด้วยแล้ว เมื่อก่อนเราก็เคยเล่นกันอย่างมีความสุขไม่ใช่เหรอ
นายรู้หรือเปล่าว่ารางวัลสำหรับคนที่ชนะการแข่ง Green Hand Contest คือตั๋วไปกลับญี่ปุ่น2ที่
ตั๋วไปกลับญี่ปุ่น2ที่เหรอ แต่ก็ไม่ควรทำเรื่องแบบนี้เพราะตั๋วเครื่องบินแค่2ใบเท่านั้นเองนี่นาต้องโง่ไอ้
ฉันทำไปก็เพื่อปู่ฉันน่ะ
ปู่นายเหรอ
ความจริงหลังจากย่าตายไปเมื่อหลายปีก่อนปู่ก็ซึมเศร้ามากเลย แถมยังป่วยเป็นอัลไซเมอร์จนลืมเรื่องไปหลายๆอย่าง
ปู่นายไม่สบายเหรอ
ปู่ยังชอบเดินหลงทางคราวก่อนที่ฉันรีบกลับเพราะปู่หายออกไปจากบ้านก็เลยต้องไปรีบตามหา
เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่นายต้องลงแข่งด้วยอะฮะ
ตั้งแต่เด็กปู่เล่าให้ฉันฟังว่าท่านรู้จักกับย่าที่ญี่ปุ่น แต่ว่าตั้งแต่ท่านป่วยท่านก็จำเรื่องของย่าได้น้อยลงจนถึงวันนั้นน่ะ
Yes ปู่อยากกลับไปที่ที่เคยเจอกับย่าของหลานเป็นครั้งแรกจังเลย ที่โตเกียวน่ะ
แต่ว่าบ้านฉันฐานะไม่ดีพ่อกับแม่ไม่มีเงินพอที่จะให้ปู่ไปญี่ปุ่นได้
นายก็เลยอยากให้ปู่ได้ไปญี่ปุ่นสมตามที่หวังก่อนจะจำอะไรไม่ได้งั้นเหรอ
แต่ฉันมันไม่เอาไหนเข้าทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดก็ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์จะเข้าร่วมการแข่งครั้งนี้ด้วย
นายแข่งไม่ได้แต่ยังมีฉันอยู่นะ ฉันจะลงแข่งแทนนายเองเอาละฉันจะเอาตั๋วนั้นมาให้ได้ปู่นายจะได้สมหวังไงล่ะ
จริงเหรอแต่ว่านายลาออกจากทีมเบลสซิ่งแล้วนี่
ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนั้นน่ะไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง
มากันครบแล้วใช่ไหม งั้นมาเริ่มการฝึกวันนี้กัน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว โทษทีนะฉันมาสายไปหน่อยอะ
วิลเลียม
กัปตันฉันขอโทษนะโยโย่นั่นน่ะฉันไม่ได้ตั้งใจทำพังหรอกวันนั้นฉันกวาดห้องชมรมแล้วก็เจอมันโดยบังเอิญนะเห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเอามาลองเล่นดูไม่นึกว่าเล่นไปแค่แป๊บเดียวเชือกมันก็ขาดมันก็เลยตกแตกอะฉันต้องขอโทษด้วยนะจริงๆนะ
วิลเลียมเขายอมรับผิดแล้วกัปตันให้โอกาสเขาอีกครั้งเถอะค่ะ
นั่นสิกัปตันให้โอกาสเขาเถอะนะ
กัปตันยกโทษให้เขาเถอะ ต่อไปนายต้องเชื่อฟังกัปตันให้ดีนะจะทำผิดอีกรู้ไหมล่ะ
ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นเราก็มาเริ่มซ้อมกันเถอะนะ
ไม่ได้
อ๋อ
นายไม่ใช่สมาชิกทีมเบลสซิ่งอีกแล้ว พวกเราไปกันเถอะ
ฉันไม่ท้อง่ายๆหรอกนะ
วิลเลียม
ไม่มาช้าจังอ่ะ
ฉันนึกว่านายจะไม่มาร่วมซ้อมกับเราอีกแล้วนะ
ฉันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะ
นายคงไม่ได้ไปพนันเนื้อในราเมงหรืออย่างอื่นกับใครเลยขอกลับเข้าทีมนะ
<laughs> นายเห็นฉันเป็นคนยังไงอะฮะ
กัปตันมาแล้ว
มาแล้ว
จัดแถว
เขา ไม่ไล่ฉันอะ
เริ่มการฝึกได้
โอ้ยไม่นึกเลยว่าการซ้อมมันจะเหนื่อยแบบนี้
ทำไมจะหนีอีกเหรอ
เฮ้ยพูดบ้าๆนะคิดว่าการฝึกแค่นี้จะทำให้ฉันกลัวงั้นเหรอไม่มีทางหรอก
เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวทำ wave training
Wave training คืออะไรเหรอ
เฮ้ยเจ้าเด็กใหม่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเดียวอ่ะ
Wave training เป็นการฝึกที่คิดขึ้นมาสำหรับสร้างทีมเวิร์ก กัปตันจะขานชื่อท่า แล้วก็เล่นเป็นคนแรก แล้วเราก็ค่อยเล่นตามทีละคน เพราะใกล้จะทำครบทุกคนแล้วกัปตันก็จะขานท่าใหม่แล้วก็เล่นตามกันอีกครั้งหนึ่งนะ
เข้าแถว เริ่มการฝึกได้ ท่าแรกจานบิน UFO
เรียบร้อย
สายไวเดอร์
กัปตันฉันยังไม่ได้เล่นเลยอะ
กัปตันเนี่ยตกลงว่าให้คนในทีมเล่นครบก่อนถึงขานท่าใหม่ไงล่ะคะ
ฉันเคยบอกว่าเขาเป็นคนในทีมของเราเหรอ
ว่าไงนะ
อ๋อ การแข่งเนชั่นคัพกำหนดให้มีนักกีฬา5คนนี่นาแต่ตอนเนี้ย
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ฉันแก้ปัญหาเองได้ ทุกคนแค่ตั้งใจฝึกก็พอ ปัญหาเรื่องนักกีฬาคนสุดท้ายฉันจะเป็นคนจัดการเอง
กัปตัน ฉันเอาใบสมัครเข้าแข่งโยโย่ Green Hand Contest มาให้ทุกคนแล้วนะ วิลเลียมเธอกับลิลลี่รีบเอาไปยื่นนะ อีกแค่1 สัปดาห์ก็จะปิดรับแล้วล่ะ ใบนี้น่ะของเธอนะ
นายสนุกพอหรือยัง?